มันดีเกือบทุกอย่างเลยกับ POCO F8 Ultra
อืมอืม อืม overall
ผมว่าเป็นปีทองของ POCO มาก ๆ เพราะว่าทุกอย่างมันถึงแบบมันถึงที่สุดของความเป็น POCO มากเออ
ใช่ไหม fashion phone
แล้ว ดีไซน์คือผ้ายีนมา
เออ
โอ้โห แล้วไม่พอคุณจูน by Bose อีก นอกเหนือจากเรื่องของเสียงอะครับ
ได้อะ
ทั้งเรื่องของชิปที่แน่นอนคือ Snapdragon 8 Elite Gen 5 นะ
แรง เออ
เพราะถูก generate เรื่องของข้อมูลอ่ะจะใช้ว่าเป็นการอัปเดตตัวชิปที่เอาไว้เฉพาะการเล่นเกมเพิ่มขึ้นมาด้วยเรื่องของกล้องมันเป็นไปได้แล้วเหรอ
อ่า overclock ขึ้นมา
ความเป็น POCO นะที่มันจะสามารถทำกล้องได้ดีขนาดนี้ แล้วความกล้องของ POCO มันคือความกล้องของเสี่ยวมี่มันเลยกลายเป็นว่าพอมัน mix and match กัน มันไม่ได้มีความเสี่ยวมี่ที่เป็นเวอร์ชันที่มันแบบบวกกับ Leica ครับ มันคือเสี่ยวมี่ที่จะออกสดใสหน่อย ผมนี่ไปถ่ายจากบาร์มันเหมือนแบบภาพจากวอลเปเปอร์จริงๆอ่ะพี่ดิมมันสวยแบบมันเป็นไปไม่ได้
สวยตาแตกอะ
กับความเป็นสมาร์ทโฟนเล่นเกมอ่ะพี่ดิมมันแบบโอ้โหกล้องหลัง
เออ
telephoto 50 ล้าน บวก 50 ล้าน ultra wide รู้สึกว่าโดยรวมแทบจะไม่ได้มีข้อสังเกตสำหรับรุ่นนี้เลยแบตเตอรี่ก็ถือว่าอึดมาก 6,500 มิลลิแอมทุกอย่างจบอ่ะกลายเป็นรุ่นที่ผมรู้สึกว่ามันเหนือความคาดหมายสำหรับผม
อืม
ถ้าสมมติคุณจะซื้อสมาร์ทโฟนสักงบประมาณ 20,000 นิดๆตอนนี้ที่มันเปิดมา 24,990 ความจุเริ่มต้นที่คุณได้ 12,256 ชอบมากครับในราคานี้แล้วก็ทุกอย่าง overall สำหรับผมมากความเป็น POCO ชอบครับชอบ